สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ นับถอยหลังอีกแค่ 2 วันสำหรับการสอบTEDET นะครับ ประจำปี 2567 นะครับ คืนนี้เรายังอยู่ที่ชั้นม.1 นะครับ อีกสัก1 EP นะครับ อ่ะเอา ก่อนหลับก่อนนอนสัก 2-3 ข้อแล้วกันนะครับ ไปดูข้อนี้กันครับ ก็ศึกษาเกี่ยวกับการคายน้ำของพืช โดยจัดชุดการทดลอง 4 ชุดดังรูประหว่างวันในสถานที่ที่มีแสงส่องถึงเป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้เราจะพบว่าแสงเป็นอะไรฮะ แสงเป็นตัวแปรควบคุมนะครับ ปริมาณ2เวลาก็เป็น ตัวแปรควบคุมนะครับชุด A B C D นะครับ เราก็จะพบว่า มีอะไรบ้างที่แตกต่างกันชุด A มีพัดลมใช่ไหมครับ ชุด B ถือว่าเป็นชุด sample นะครับ ไม่มีกิ่งไม้แล้วก็ ไม่มีปัจจัยอื่นมา เป็นตัวแปรต้นนะครับส่วน C ครับมีอะไร มีถุงพลาสติกครอบไว้ แล้วก็ส่วน D ไม่มีกิ่งไม้เลยนะครับไม่มีใบไม้เลยนะครับ ทีนี้การคายน้ำของพืชเนี่ยพืชมันคายน้ำทางไหนนะครับ โดยปกตินะครับ ข้อนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่อะไรรู้ไหมฮะข้อ 9 มันมีรูปของปากใบอยู่ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ สำคัญนะครับที่พืชมันใช้ในการคายน้ำนะครับมาดูที่รูปนี้นะครับถ้ารูปนี้ถ้าเรียนชั้นม.1 เนาะคุณครูก็จะมีการแอสไซน์ให้เอาใบว่านกาบหอยใช่ไหมครับที่ข้างบนเป็นสีเขียวข้างล่างมันก็จะสีม่วงๆใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ใบมีดโกน หั่นบางๆใช่ไหมครับ พอ section แบบบางๆนะแล้วก็มาส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็น เซลล์ปากใบนะครับดังรูปเนาะที่บริเวณที่ครูชี้อยู่นี่คืออะไรลูกก็คือ เซลล์โคมนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็คือ ปากใบนะครับ ทีนี้รูป A กับรูป B เนี่ยมันต่างกันยังไงรูป A นี่คือปากใบมันเป็นไงครับปากใบมัน เปิดแสดงว่ามันมีการคายน้ำใช่ไหมครับ ส่วนปากใบบริเวณนี้เป็นไง มันปิดแสดงว่ามันไม่มีการคายน้ำนะครับไอ้ปากใบที่ว่านี้นะครับ มันอยู่บริเวณไหนนะครับ มันก็อยู่บริเวณใต้ท้องใบก็คือด้านล่างใช่ไหมครับ ด้านที่ไม่ได้สัมผัสกับแสงโดยตรงนั่นเองนะครับ นะครับ โจทย์เขาถามอะไรก็เลยคือชุดการทดลองที่มีปริมาณน้ำลดลงมากที่สุดนะ แสดงว่ามันมีการคายน้ำออกมากใช่ไหมครับ แล้วชุดการทดลองที่มีปริมาณน้ำลดลงน้อยที่สุดนะครับ ตามลำดับนะครับ ถ้ามันน้ำมันลดลงนะครับ ระดับน้ำเนี่ยนะครับ ระดับน้ำมันลดลงน้อยลดลงมาก แสดงว่าพืชมันมีการคายน้ำมาก ถ้ามันลดลงน้อยๆก็แสดงว่าพืชมันมีการคายน้ำน้อยใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงเนาะ ดังนั้นนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ A B C D เนี่ยอันไหนที่มันมีการปริมาณ น้ำปริมาณลดลงมากที่สุดนะครับดู A ก่อนนะ มีทั้งอะไรครับ มีทั้งใบ มีทั้งลมนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พืชมันมีการคายน้ำนั่นก็คือลมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นส่วนข้อ B นะ มีลมไหมไม่มีใช่ไหมครับ ข้อ C เนี่ยโอเคมีการคายน้ำใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีใบใช่ไหมนะแต่ว่ามีตัวแปรต้นก็คือเขามีการเอา ถุงพลาสติกเนี่ยมาครอบไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอถุงมาครอบไว้เนี่ยเวลาพืชมันคายน้ำออกมาสักระยะหนึ่งเนี่ยครับบริเวณข้างรอบๆเนี่ยมันชื้นมีความชื้นสูงใช่ไหมนะครับมันพืชมันก็จะหยุดการคายน้ำไปโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็จะลดลงแต่ก็คงจะลดลงประมาณนึงคงไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับส่วนข้อ D เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะอะไรครับเพราะตัดใบไม้ออกทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอวัยวะที่ใช้ในการคายน้ำมันก็ไม่มีใช่ไหมครับเพราะมันตัดใบออกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่ปริมาณน้ำมันจะลดลงมากที่สุดก็คือ A ส่วนนะครับปริมาณน้ำที่ลดลงน้อยที่สุดนะครับก็คือข้อ D เพราะฉะนั้นนะครับในกระบวนการนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเราเป็นการขนส่งต้นไม้ในเป็นระยะเวลาทางเป็นระยะเวลาไกลๆเป็นระยะทางไกลๆใช่ไหมหรือว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้ใหม่ๆใช่ไหมครับเราก็มีการริดใบมันออกนะครับหรือตัดใบมันออกเพื่อที่จะลดการคายน้ำของพืชในช่วงแรกนะครับเพื่อที่จะให้ต้นไม้ของพืชเนี่ยมันเก็บรักษาความ รักษาปริมาณน้ำ ไว้ในลำต้นนะครับเพื่อให้ไม่ให้มันเหี่ยวนั่นเองอันนี้หลักการนะครับที่เราปรับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มาดูครับ ระบุหนึ่งคำตอบข้อใดถูกต้องนะครับ AB ไหมไม่ใช่ AC ไหมไม่ใช่ AD ตอบเลยนะครับข้อ3 A กับ D ถูกต้องนะครับไปดูอีกสักหนึ่งข้อเนาะรูปแสดงลักษณะปากใบที่สังเกตด้วยกล้องจุลทรรศน์เป็นแบบนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ครูก็ได้บอกไปแล้วนะว่าโดยปกติแล้วเวลาที่เราทำการทดลองเนาะคุณครูก็จะแอสไซน์ให้เอาใบว่านกำหอยมาใช่ไหมครับแล้วมีการ cross นะครับบริเวณท้องใบใช่ไหมครับแล้วก็เอามาส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นปากใบนะครับดังรูปนี้เนาะแต่ว่า A กับ B นักเรียนก็จะสังเกตใช่ไหมครับว่ามันมีสิ่งที่มันแตกต่างกันอยู่นิดนึงนั่นก็คือปากบริเวณปากใบใช่ไหมครับซึ่ง A เนี่ยปากใบมันเปิดอยู่ใช่ไหมครับส่วน B ปากใบเป็นไงปากใบมันปิดนะครับ เหตุการณ์ใดบ้างที่ทำให้ปากใบในภาพ A เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะครับนะเป็นภาพ B เป็นปากใบนี้ก็คือเปลี่ยนจากอันนี้มาเป็นอันนี้นั่นเองนะครับ A แสงอาทิตย์ที่เคยมีความเข้มแสงน้อยและมีความเข้มแสงมากนะครับอันนี้นะครับความเข้มแสงของพืชมีผลต่อการ ความเข้มแสง มีผลต่อการคายน้ำของพืชยิ่งมีความเข้มแสงมากเท่าไหร่นะครับการคายน้ำก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้ข้อนี้ไม่ใช่นะครับ กับการถ้าเป็นข้อ1เนี่ยมันก็ต้องจาก B ไป A ใช่ไหมฮะข้อ2ข้อนั้นข้อ1เราไม่เลือกนะ หมอกจางและอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะครับหมอกจางยิ่งหมอกจางนะครับอัตราการคายน้ำของพืชมันก็จะน้อยนะครับเพราะว่าบริเวณรอบๆข้างมันมีความชื้นสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นการคายน้ำมันก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับและอุณหภูมิสูงขึ้นยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับมันก็จะมีการคายน้ำเพิ่มสูงขึ้นแต่เขาบอกว่าเปลี่ยนจากภาพ A เป็น B ใช่ไหม A เป็น B นะครับเพราะฉะนั้นข้อ2นี้ก็เลยไม่เลือกส่วนข้อ3ลมที่เคยพัดแรงแล้วพัดอ่อนลงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับมันก็เชื่อมโยงกับข้อ8ใช่ไหมครับว่าลมคือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พืชมันมีการคายน้ำนะครับดังนั้นยิ่งลมแรงปากใบยิ่งเปิดปากใบยิ่งเปิดมีการคายน้ำมากมากเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ลมอ่อนแรงลงนะครับปากใบปิดการคายน้ำก็จะน้อยลงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นข้อ3เราเลือกไว้ก่อนนะครับส่วนข้อ4ท้องฟ้าเปลี่ยนจากเมฆปกคลุมเมฆปกคลุมนะครับมีความชื้นในบรรยากาศสูงใช่ไหมครับการคายน้ำของพืชก็น้อยการคายน้ำของพืชน้อยแสดงว่าปากใบมันปิดใช่ไหมปากท้องฟ้าโปร่งใสท้องฟ้าโปร่งใสความชื้นในบรรยากาศน้อยนะครับการคายน้ำของพืชก็จะสูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นข้อ4นี้เราอนุมานได้ว่ามันน่าจะเปลี่ยนจาก B ไป A ไม่ใช่จาก A ไป B นะครับดังนั้นข้อ4เราก็เลยไม่เลือกส่วนข้อ5อากาศโดยรอบเปลี่ยนจากความชื้นต่ำนะครับเป็นความชื้นสูงนะครับ ความชื้นต่ำแสดงว่ามวลอะไรนะปริมาณของน้ำในบรรยากาศมันน้อยใช่ไหมครับปากใบมันเปิดพืชมันก็มีการคายน้ำความชื้นสูงนะครับเมื่อความชื้นสูงการคายน้ำของพืชก็จะน้อยลงดังนั้นมันก็เปลี่ยนจากอะไรครับ A ไป B เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ5นะครับข้อนี้ตอบข้อ5เอาอีกสักหนึ่งข้อไหมก่อนนอนอ่ะเอาข้อนี้แล้วกันนะครับที่นักเรียนข้อค่อนข้างจะคุ้นชินอยู่นะครับ ข้อนี้นะครับคัดแยกไข่ไก่ใหม่และไข่เก่าโดยใส่ไข่ทั้งสองลงในของเหลว A นะครับได้ผลดังรูปนะครับผลปรากฏว่าเมื่อใส่ลงไปนะครับไข่ไก่เก่าเป็นไงฮะมัน ลอยส่วนไข่ไก่ใหม่เป็นไงมันจมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโดยหลักการที่เราเรียนก็คือถ้า วัตถุใดที่มีความหนาแน่นนะครับน้อยกว่าของเหลวใช่ไหมครับมันก็จะ ลอยใช่ไหมแต่ถ้ามันมีความหนาแน่นมากกว่ามันก็จะจมใช่ไหมครับคำอธิบายต่อไปนี้ไข่ไก่ใหม่ มีอากาศอยู่ภายในฟองไข่มากกว่าไข่ไก่เก่าเป็นได้ไปได้ไหมไม่ได้นะครับถ้ามันมีไข่ไก่ถ้ามันมีฟองอากาศมากแสดงว่ามันจะลอยใช่ไหมครับฟองอากาศมีมากความหนาแน่นก็จะน้อยลงนะครับเมื่อความหนาแน่นน้อยลงมันก็จะทำให้ลอยเขาบอกว่าไข่ไก่ใหม่แต่ไข่ไก่ใหม่ไม่ใช่เพราะไข่ไก่มันเป็นไงฮะมันจมดังนั้นข้อ A เราก็เลยไม่เลือก ส่วนข้อ B ลำดับความหนาแน่นคือไข่ไก่เก่ามากกว่าความเข้มข้นของมากกว่า A มากกว่าไข่ไก่ใหม่ข้อนี้ใช่ไหมครับนั่นแสดงว่าถ้ามันเป็นอันนี้ถ้ามันเป็นเหมือนกับข้อ B นั่นหมายความว่าไข่ไก่เก่าเนี่ยมันจะจมส่วนไข่ไก่มันเป็นไง มันก็จะลอยนะครับดังนั้นเราก็เลยมาเรียงความหนาแน่นใหม่เป็นอะไรครับ ไข่ไก่ใหม่มีความหนาแน่นมากกว่า A และ A มีความหนาแน่นมากกว่าไข่เก่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อ B เราก็เลยไม่เลือกนั่นเองนะครับส่วนข้อ C การคัดแยกไข่ไก่ใหม่และไข่ไก่เก่านะครับใช้หลักการเดียวกันกับการแยกแกลบกับเมล็ดข้าวด้วยน้ำนะครับอันนี้หลักการง่ายๆเนาะเวลาเราเอา ไปลงไปในแช่น้ำใช่ไหมแกลบซึ่งมันมีความหนาแน่นน้อยเนี่ยนะครับมันก็จะลอยใช่ไหมส่วนไอ้เจ้าตัวข้าวเนี่ยมันมีความหนาแน่นมากกว่ามันก็จะจมลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะรินน้ำออกไปพร้อมกับอะไรไปพร้อมกับแกลบได้นะครับเช่นเดียวกันกับอันนี้เลยนะครับไข่ไก่เก่ามันมีอากาศเข้าไปอยู่ภายในมากนะครับมันก็ทำให้มีความหนาแน่นน้อยพอมีความหนาแน่นน้อยมันก็เป็นไงมันก็ลอยนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ใช้หลักการเดียวกันได้นะครับก็เลยเลือกข้อ C นะครับแต่โจทย์นะครับก็ได้เป็นคำอธิบายที่ถูกต้องทั้งหมดนะฮะทั้งหมดย้ำว่าทั้งหมดระบุแค่หนึ่งคำตอบ A ไหม A ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ B ไม่ใช่ C นะครับ เท่านั้นตอบข้อ 3 นะครับเอาละนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันสัก3ข้อเนาะพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราอาจจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ติวโค้งสุดท้ายก่อนที่จะลงสู่สนามสอบTEDETนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะที่จะพัฒนาศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ของตัวเองนะครับ ตั้งใจนะครับในการที่จะสอบ ซึ่งก็จะมีการทดสอบในวันอาทิตย์นี้นะครับ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับอ่านโจทย์ให้ดีนะว่าข้อนั้นให้เลือกกี่คำตอบ 1 หรือ 2 คำตอบ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ